อร่อยอ่ะ อร่อย
เอาพีธาทำพิซซ่าลูก เอาไส้กรอกไปใส่ลูก
โอ้โอ้มีแต่มีดมีแต่กรรไกรเลยบูครับ
นี่ป่ะ
นั่งนั่งนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่ง
วางไว้วางไว้
เดี๋ยวป้าเก็บก่อน
ใส่พิซซ่าเร็ว พิซซ่า พิซซ่าฝีมือพีทา นี่ พีทา ใส่หน้าพิซซ่าก่อนลูก เร็วๆกินฮอทดอกเฉย
นั่น เอาดอก
ฮอทดอก เอาใส่ใส่ ใส่ใส่
นั่นนี่
ใส่ใส่เร็ว
หมูอาหมู
เอาใส่ใส่เร็วเร็วเร็วจะพีทาจะได้กินพิซซ่า
อา หมูอา อาหมูเนี่ย
ใส่ฮอทดอก เร็วเร็วพีทาโอ้ย กินชิ้นหนึ่งใส่ชิ้นหนึ่ง
นั่น อาหารแบบนี้ค่ะ
ครับ ใส่ใส่ใส่
ที่ทำ ที่ทำพิซซ่า
ใช่ พีทำพิซซ่าครับ
อ้า
ครับ
งอพี่ทำพิซซ่า
อ๋อ
ใช่ครับ พีทาทำพิซซ่าครับ
ไม่ไม่
ทำอะไร โอ้เบเบเบดู ดูหนัง
เอาเดี๋ยวไส้กรอกหมด
บูบูทำอะไร
ไม่ทำนะ
บูทำอะไร
เดี๋ยวไส้กรอกหมด
โอ้บูเล่นช่อง
แปะแปะใส่เร็วเร็ว
กินไปคำนึงเก็บคำนึง
บูเล่นช่อง
ใส่หน้าพิซซ่าสิลูก
รถ
เอาพีทาใส่หน้าพิซซ่า
รถ
อร่อยฮอทดอกมันอร่อยเหรอ
รถ
ครับ
มันอร่อยเหรอ ปกติไม่เห็นกินสักที
นู่
ทำแม่
อ้าวกินหมดเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวไม่ทำอ่ะไม่
เอาแล้ว
ให้น้องให้น้องแบ่งกันแบ่งกัน
ก็กบ ก็กบ
ฮอทดอกใส่พิซซ่า
ฮักดอก
ฮอทดอก
ตาให้ก็เด็ก
โอ้ย ใส่หน้าพิซซ่าอันหนึ่ง ใส่ปากสองอันหมด
อิ่มพอดีอิ่มพอดี
หมดแน่เลยลูก
อิ่มพอดี
ทำ ทำ แค่
ทำพิซซ่า